MaxValu เต็ม แล้วขนมนี่ เล็กๆสิบสองบาทเลย เต็ม
ปกติฉันกินอันนี้แน่เลย
ใช่
แต่ยี่ห้อนี้มันแพงกว่าไง
ดูเลยเต็มเลยขนม
ที่เคยกินเนี่ย fruit salad เยอะๆเน้นๆอันนั้นไม่ใช่เซเว่น อันนี้ยี่สิบสี่บาท
มีภู
อันนี้มีแต่เต้า
โอ้ กับข้าวเต็ม น่ากินทั้งนั้นอ๋อ อืมเต็มเลย
เอาปะ
โอ้แกงกะหรี่อ้วน แกงกะหรี่ เออ แกงกะหรี่ <laughs> กินไหม
<laughs> อยากกินอ่ะ What เดี๋ยวก็หก
ไม่หก
คนจะถือไม่ได้ถือแล้ว กินหรอก
แกงกะหรี่แกงกะหรี่ อร่อยด้วย อร่อย
แกงกะหรี่
โอ้เต็มเลยซูชิ MaxValu พัฒนาการทุกคน ของอร่อยเพียบ ทุกคน
เต้าหวย
อะไรอ่ะ
เต้าหวย นมสด เคยต้อง
มากินเลย
ซื้อซื้อแต่ของอ้วน
โอ้ นี่ ของเปรี้ยวอยากกินใช่เหรอ ห้าสิบบาท
ซื้อแต่ของอ้วน
อาหารครบนี่ก่อนร้านข้าวแกงไง ชาก๊วย
สองเดือนเก้าสองเดือน
อันนี้อะไรอะข้าวห่อไก่อะ
<coughs> ข้าวไข่ข้น
ข้าวไข่ข้น
ปูอัดข้าวไข่ข้น
โอกะปินี่ไง กะปิก็มี
เออทำน่ากินอยู่นะ
ใช่ ดีอะไม่ไปรู้นี่ดีโทษดิ
เหรอ
เอออาหารดีหมดเลย
อันนี้ทำน่ากินดิ
นี่นี่ ข้าวไก่เหลืองนี่ ข้าวเหลืองไงผัดเค็มมาตายข้าวเหลือง โคตรน่ากิน
ตอนอยู่แม็กแวลูนะไม่เห็นมันทำเลย
โอ้ยเต็มเลย แต่ละที่ไม่เหมือนกันไอ้หน้าสลัด ของสดๆนั่นแหละ
อะไรล่ะ เนี่ยข้าว
นี่ก็มียำมะตุม
ข้าว
อะไรอะไรอะไรของเก็บเยอะจัด
ก็ซื้อไว้กินตอนคืน
กินอะไร
อ้าว แล้วแต่พี่
อาหารมันเยอะมันไม่รู้กินอะไร
ห้าสิบ
อะไรนะ
ห้าสิบเก้า
ก็กะปิเหรอ
มีไข่เค็มให้ด้วย
แกงเหลืองไหม
แกงเหลืองอะไรข้าวหมกไก
ไม่ข้าวเหลือง น้ำมันเหลือง่ น้ำเหลืองไหมล่ะ
ข้าวหมกไก่
น้ำมันเหลืองไหมล่ะ
มีอะไรไอ้นี่เหรอไข่
อืม แกงแกง
เย็ดแค่หัวจะ
แกงแกงกะหรี่ดีกว่า
หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือด้วย
สู้หมูกรอบนะโอ้ซูชิเต็มเลย
อุ้ยซูชิน่ากิน
อร่อย
แต่คำใหญ่ข้าวเยอะ เยอะแต่ข้าว
พาดูอาหารมีแมคโครโล
ก็อยากกินร้านนี้ไข่หวาน
ทอดมันปลากรายเหรอ นี่เป็นชิ้นนะเนี่ยเหลือแค่เนี้ยอร่อยจัด
เออ เลย
สเต็ป ตัวใหญ่เลยอะไร พักผ่อน ยีชีส
ชิม
วู้เต็มเลย ซื้ออะไร
ชิม ชิมได้นะว่า
ไม่เอา อิ่ม อิ่ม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 
เลยมาแล้ว ยาสระผมกับอะไร
อยู่ฝั่งนู้น
สบู่มีลดราคา ทำไมก็ซื้อไป
มีไหม ไม่อยู่ฝั่งนู้นนะ นี่นี่ก็มี อะไร
ไปอีก
ฝั่งนู้นเนาะ MaxValu MaxValu ของครบจริง
ซื้อนี่
มีสบู่อะ
ว้าวหนึ่งแถมหนึ่ง
อันนี้สีอะไรวะ สีย้อมผมเหรอ สีเขียว
แชมพูหนึ่งแถมหนึ่ง
ราคาไม่ค่อยแพงไม่ค่อยแรง
หรือมั่งวะ ไม่ต้องไป ไม่ท็อปก็วัตสัน
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ
เอออันเนี้ยไม่ ไม่ลดราคา
แล้วก็บาทไม่แพงเท่าไหร่
ที่เราใช้อยู่วันนี้ เคลียร์
ชมพู่ สองบวกหนึ่ง สองร้อยสิบเก้า ถึงหน้าครีมแล้ว พาทัวร์พาทัวร์หน่อย สำหรับของผู้ชายเต็มหมดเลย ฟองล้างหน้าด้วยเหรอ น้ำหอมเต็มเลย
ลดราคา เยอะอยู่นะเนี่ย ลดเยอะ
นี่ก็ลด อันนี้ก็มี คือเลดี้ของผู้หญิงเต็มเลย นี่ก็แหละฟองล้างหน้าเหลือแค่ร้อย เก้าบาท เต็มเลย
วันที่เหลือเก้าร้อย นี่ก็เท่าไหร่
ดูนะครีมอาบน้ำแม่งเต็ม สวยๆนะ
ก็
สวยจังเลยครีมอาบน้ำ
ที่นี่มีวัดสันปะ
มีมั้ง อันนั้นเด็ก บีบี เขานั่งไหว้พระจันทร์เต็มผลไม้ก็เต็ม โอ้ย สวนผักแล้วถึงสวนผัก ฟักทองเต็มเลย
เทศกาลไอ้นี่ป่ะมันเลยแพง
อะไรตรุษจีนเหรอ
ไหว้พระจันทร์อะไรนะเออสัตว์
ไหว้พระจันทร์ด้วย โอ้ my god เต็มเลย แตงโมเหรอ
ลูกหนึ่งสองร้อยแต่ลูกใหญ่
แตงโมหวานเจี๊ยบ
สองร้อย
สุกใหญ่
สองร้อย
เปลือกหนาโคตร
ครึ่งลูกสามห้า
เปลือกหนา
ก็มันเขียนว่าลดไปอีก คืออันนี้คือราคาลดแล้ว
ช้อปปิ้ง MaxValu พัฒนาการ โอเคเดี๋ยวแกไปคิดตังค์ คิดตังค์ดีกว่าปะ กะหล่ำปี แม่งแน่นๆนะน่ากินนะเนี่ย ใส่ชาบู ชาบูชาบูชาบูชิ
ไม่รู้อันนี้เท่าไหร่
กะหล่ำขาว
อันนี้ก็สามห้า อันนี้
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
มันดีไหมเนี่ย
ของเยอะดีที่นี่ มีหลายอย่าง
หนักมากเนาะ
ปะ ส้มมันเต็มเลย เชอร์รี่เหรอน่ากิน
เหมือนแอปเปิ้ล
เนี่ย อันนี้น่ากิน
พุทราจีน
พุทรา
ส้มไหมส้มส้มแพง
เยอะจริง เค เอฟ ซี ด้วยเหรอ
โตยังวะ
แล้วมั้ง ไม่งั้นเราต้องกินมาม่าทุกคนกินมาม่า มาเต็มเลย มีอะไรรสเลยอ่ะ
เอาไหน เอานั้นเหรอ
เอาไหนรสไหนก็ได้เออ โอ้ยแกตรงมาวะเนี่ย